สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนที่ชมคลิปนี้กันทุกคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะ เราก็มาเล่นเกมในช่วงสงกรานต์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ ผมก็มาเริ่มต้นเอาชีวิตรอดใหม่อีกแล้วกับแผนที่ใหม่นะครับ หวังว่า แผนที่นี้จะมีครบทุกไบโอมนะ <laughs> ตอนนี้เราก็มาเริ่มซีซั่น2กันเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้อยู่กับ skin นินจากบนะครับ ก็เป็น skin ได้ฟรีนะครับ เขาแจกนะ ก็ ช่วงแรกของชีวิตก็ต้องอย่างนี้แหละครับ ตัดไม้ <laughs> ขอยิงตูดหน่อยตัวเดียวนะ sorry นะเพื่อน ฉันขอขนของแกหน่อยแล้วกันนะ โอเค เรียบร้อย โอเค ได้ที่นอนแล้ว ตอนนี้ก็รู้สึกปลอดภัยมานิดนึงนะครับ เพราะว่าเรามีที่หลับที่นอนแล้วนะจ๊ะ ต่อไปเราก็ต้องทำบ้านหลังเล็กๆสักหลังหนึ่งนะครับ ไว้อยู่ชั่วคราวก่อน เดี๋ยวพอไปเจอพื้นที่ที่มันสวยงามกว่านี้เราก็ค่อยย้ายแล้วกันนะครับ ช่างมัน <laughs> ผมว่าจะไปเอา โต๊ะคราฟนะครับ เดี๋ยวคราฟใหม่ก็ได้เนาะ เนี่ยเดี๋ยวอยู่แถวแหล่งน้ำแบบนี้แหละนะครับ เผื่อแบบมีปลาไง เราจะได้เอาปลามาเลี้ยงด้วยนะ ตรงนี้ก็เป็นแหล่งน้ำตื้นนะครับ น้ำแค่เอว นี่ก็จะเป็น โอ้ ตรงนี้ก็โอเคนะ มีบ่อน้ำลึกอยู่นะครับ ใช้ได้ ใช้ได้ พื้นที่โอเคเลย เพราะว่า ฝั่งนั้นก็จะเป็นป่าสนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าธรรมดา ตรงนั้นมีทะเลทรายนะ แล้วก็ไปตรงเนี้ยผมเห็นป่าไอ้นี่อยู่ป่าช้ำฉาแดงนะครับ อยู่ฝั่งเนี้ย แล้วก็อีกป่าหนึ่งที่ผมยังอยากจะหาให้เจอตอนนี้ก็คือ ป่าพีชนะครับ แล้วก็ป่าไผ่เนาะ เดี๋ยวผมว่าจะทำคลิป ไอ้นี้ซะหน่อยนะครับ คลิปเกี่ยวกับ การตามหา ร้านค้านะครับ ร้านค้าตามไบโอมต่างๆนะครับ ว่ามันมีตรงไบโอมไหนบ้างนะครับ แต่โดยปกติเนี่ย เท่าที่ผมพูดได้ในตอนนี้นั่นก็คือ ทะเลทรายกับหิมะเนี่ยมันมีแน่นอนนะครับ แต่จุดอื่นยังไม่แน่ใจนะ ไบโอมอื่นนะครับ ยังไม่รู้นะครับ แล้วก็บนดาวโฮลัสก็มีร้านค้าเนาะ โอเค สร้างบ้านบนเนินดีไหม หรือว่าเอาตรงนี้ดี ตรงนี้ดีไหมเอ่ย สร้างบ้านกลางน้ำเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้แหละ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลาของเรา ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านกลางน้ำ สุดยอด คิดได้ไงเนี่ย เอ้ย ทำไมคนคิดมันหล่อขนาดนี้ ต่อไปก็จะทำพื้นบ้านนะครับ ขอยกสูงจากน้ำนิดนึงแล้วกันนะ ด้วยนะ โอเค ไปแล้วไปเลย อุ้ย ไปเลยไปบนใจ โอเค คำแล้ว เอือ โอ้โครงบ้านยังไม่ได้เลย <laughs> ได้แค่พื้น จะมืดแล้วอ่ะเดี๋ยวรอพ่อค้าเกิดแล้วเรานอนกันนะครับ เพราะว่าจะ ขโมยคบไฟของพ่อค้าเอาเรามีอยู่นี่ อ๋อโอเคโอเค ตอนเกิดเขาแจกอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเอา ไม้ป๊อปป้านะครับมาทำหลังคาเนาะให้หลังคาเป็นสีขาวนะครับ ก็ตัวบ้านจะใช้เป็นไม้ปกติ โอเคหมดพอดี เช้าละ เราก็จะมาทำขวานกันก่อนเลยนะครับ ต้องใช้ขวานตัดไม้เพิ่มอีก ไม่เอานะเพื่อน รับไป นี่แน่ เฮ้ยได้เห็ดกับน้ำตาลนะครับ ก็โอเคนะ หวังว่าแมปที่ผมเล่นอยู่ในตอนนี้มันจะไม่เป็นเกาะใหญ่ๆนะ ให้มันเป็นพื้นที่ป่าไปเลยอะ่ะ แล้วก็ เป็นทะเลสลับกันไปนะครับ โอเค เดี๋ยวก็จะทำบ้านเสร็จแล้ว โอเค ผมต้องทำหลังคาก่อน ก็จะทำบ้านแบบนี้แล้วก็ทำเป็นหลังคาทรงจั่วนะครับแล้วก็ จะทำห้องนอนใต้หลังคาเนาะ บ้านแบบพื้นฐานเลยนะครับ ผู้กันฝน โอเค มันมีทางนี้เดี๋ยวเราคุยมาหมด โอเค ผมทำหน่อย ร้อย ตรงนี้ตรงนั้นหน่อย ครับ พร้อมไม่ผมเวลาครับ ไม่ได้อะตรงนี้ตัดออก ว่าน่าจะอยู่ชั้นล่างได้แค่ชั้นเดียวแล้วล่ะ เพราะว่าหลังคาต่ำนะครับ ถ้าทำหลังคาสูงเนี่ยก็สามารถที่จะอยู่ห้องใต้หลังคาได้นะ โอเค หมดพอดีเลย พอดีเลยไม่หมดครับ โอเค อ๋อมีตรงนี้โอเคเดี๋ยวตรงนี้ เรียบร้อยหลังคาบ้านเสร็จแล้ว โดดลงโอ้โหนึกว่าจะ ช่วยรับแรงกระแทกให้ได้ โอเคเดี๋ยวทำตัวบ้านกันก่อน จะมืดแล้วอะ เรียบร้อย ปักไฟทางเข้าบ้านหน้าบ้าน แล้วก็ด้านใน อย่าเข้ามานะ มันก็เข้ามาจนได้ ประตูมันแบบ ไม่เท่ากัน ต้องทำ2ประตูนะครับ มันจะได้เท่ากัน เรียบร้อยแล้วทางเข้าบ้าน โอเค เดี๋ยวเราจะทำหน้าต่างกันนะครับ ไข่ระเบิด สวัสดีเพื่อน จะจับน้องหมาเป็นเพื่อนด้วยดีกว่านะครับ ก็จับง่ายๆเนาะ พอรู้แล้วก็จับง่ายแหละนะครับ ตอนที่ยังไม่รู้อะไม่รู้ว่าจะไปหากระดูกจากไหนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ที่บอกว่ากระดูกได้จาก คากิพิสดารนะครับ ซึ่งคากิพิสดารก็ได้จากคนป่าอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนนี้บ้านผมก็ เสร็จไปนิดนึงนะครับ อาจจะยังไม่สวยมากนะ เดี๋ยวเราค่อยมาแก้กันใหม่ดีกว่านะครับ ก็จะทำหน้าต่างแต่กลัวคลิปมันยาวเนาะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแต่งบ้านอีกทีหนึ่งนะ คลิปนี้ก็คงจะต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ
พามพะรำพาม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 พะรำพามพามพะรำพามพามพะรำพาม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 พะรำพาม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 